สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอผลงานการฝึกงานที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ประวัติส่วนตัว ดิฉันชื่อนางสาวเมธิณี ศรีไม้ ชื่อเล่นชื่อแนน เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ 2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจเชียงใหม่ ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ เป็นหน่วยงานราชการ สังกัดสถาบันวิจัยพืชไร่และพืชพลังงานทดแทน ค้นคว้าการวิจัยเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลือง พืชไร่เศรษฐกิจที่สำคัญแบบครบวงจร ในเขตชลประทานภาคเหนือ ตามแผนงานวิจัย และงานถ่ายทอดเทคโนโลยี แก่นักวิชาการเกษตร เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เกษตรกร และผู้สนใจทั่วไป ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ ตั้งอยู่ที่ 80 หมู่ 12 ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ 50290 สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 053-498-536-7 ค่ะ วิสัยทัศน์ ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ เป็นองค์กรนำด้านการวิจัย บริการวิชาการแหล่งความรู้ เรื่องถั่วเหลืองและถั่วเหลืองฝักสด ในเขตภาคเหนือตอนบน และพืชไร่ที่สำคัญทางเศรษฐกิจ พันธกิจ ศึกษาการวิจัยและพัฒนาพืชที่รับผิดชอบตามแผนงานวิจัย และโครงการวิจัยของกรมวิชาการเกษตร ค่านิยม ซื่อสัตย์ โปร่งใส งานวิจัยมีคุณภาพ หัวหน้างานผู้ดูแลการฝึกงาน นางสาวเยาวลักษณ์ วิริยะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างประสบการณ์ในการทำงาน ณ สถานที่จริง เพื่อให้นักศึกษามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ระเบียบวินัย และทำงานร่วมกันกับสังคมอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักศึกษานำประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกงานไปประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไป ลักษณะงานที่ฝึกนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานด้านเอกสารทั้งหมด งานเกี่ยวกับการเบิกจ่ายงบประมาณ รวบรวม ตรวจสอบ จัดเก็บเอกสาร พร้อมจัดทำรายงานส่งกองคลังค่ะ
งานที่ได้รับมอบหมาย
บันทึกรับเอกสาร ตรวจสอบเอกสาร นำเอกสารเสนอ ผอ. ออกใบเสร็จรับเงิน เบิกจ่ายเงินงบประมาณ ลงทะเบียนคุมเงินต่างๆ สรุปเงินคงเหลือประจำวัน ล้างลูกหนี้เงินยืม สรุปยอดการเบิกจ่ายเงินคงเหลือประจำสัปดาห์ จัดทำเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ ประจำเดือน และประจำปีงบประมาณ ตรวจสอบปรับปรุงบัญชีตามเกณฑ์คงค้าง จัดทำรายละเอียดลูกหนี้ ณ วันสิ้นปีงบประมาณ และการเปิดเผยงบทดลองและรายละเอียดประกอบบัญชีที่สำคัญสู่สาธารณะ ติดต่อประสานงานเพื่อเอาใบเสร็จรับเงินจากร้านค้า จัดเก็บเอกสารเงินนอกงบประมาณ พร้อมทั้งทำรายงานส่งกลุ่มเงินนอกงบประมาณ จัดทำงบการเงินของหน่วยงาน รับและนำส่งเงินรายได้ ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย สมรรถนะวิชาชีพที่ได้เรียนรู้ผ่านการฝึกงาน ทำให้ได้รู้ถึงข้อดีข้อเสียของตนเองในการทำงาน การปรับตัวให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง ยังทำให้ได้รับความชำนาญในการปฏิบัติงานด้านเอกสาร และความรู้ใหม่ๆ ที่มาในแต่ละวัน ได้ความรู้ด้านประสบการณ์ในการเข้าสังคมการทำงาน ได้รู้จักคนมากขึ้น และยังทำให้ได้รู้กฎระเบียบในการทำงาน การบริหารเวลาในการทำงาน การตรงต่อเวลา ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ติดตัวไปสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น ปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน 1. มีการประสานงานที่ล่าช้า ทำให้งานติดขัด เพราะมีหลายฝ่ายที่ต้องนำเอกสารมารวบรวมไว้ในเอกสารเล่มเดียว 2. มีเวลาจำกัดในการทำงาน 3. เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานไม่ทันสมัย แนวทางหรือวิธีการแก้ปัญหา คือ 1. ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน 2. ควรทำงานด่วนก่อน 3. ควรเปลี่ยนเครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานให้ทันสมัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ